สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ อาจารย์จะมาสอน วิธีการ ปิดปุ่มหรืออาจจะทำเรียกว่าทำปุ่มให้จางนะครับทำปุ่มให้จาง เพื่อประโยชน์อะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองดู อย่างเช่นในกรณีฟอร์ม1นะครับในกรณีฟอร์ม1เราป้อนตัวเลขไปป้อนตัวเลขไปนะครับ พอเราป้อนตัวเลขไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องกด Save Data ใช่ไหมครับ ครับพอเรากด Save Data เนี่ยเราจะเห็นว่าค่า Text Box Label ตรงนี้เนี่ยมันก็จะโชว์ผลคูณเพื่อให้เราตรวจสอบ ใช่ไหมครับให้เราตรวจสอบ เสร็จแล้วเนี่ยมากด Result เพื่อที่จะโชว์ไปที่ฟอร์ม 2 ต่อไป นะครับแต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ผู้ใช้เนี่ยเขาก็อาจจะ ไม่ได้กด Save Data แต่เขาก็จะมากด Show Result เลยนะครับซึ่งผลที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผลที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้า เราไม่ เดี๋ยวนะครับ เพิ่มนะครับ ใส่ตัวเลขไปใส่ตัวเลขไปนะครับถ้าเราไม่กด Save Data ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ค่าที่โชว์ในฟอร์ม 2เนี่ย มันจะเป็นค่าเก่า ที่เราเคยคำนวณไว้ซึ่งไม่ใช่ค่า จริงๆของข้อมูลที่เรากรอกไปยกตัวอย่างนะครับอาจารย์พิมพ์5กับ5ไม่ได้กด Save Data นะครับ ซึ่งผลรวมมันต้อง25แต่เราจะเห็นว่าผลรวมมันจะโชว์เป็น12นะครับอันนี้จะเป็น ครั้งล่าสุดที่เราคำนวณความจำเครื่องมันก็จำเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้เกิดความ error ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยจะต้องบังคับให้ปุ่มนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะกดได้นะครับ โดยที่จะยอมให้กดได้ก็ต่อเมื่อผู้ใช้เนี่ยกด Save Data แล้ว นะครับผู้ใช้กด Save Data แล้ว ถึงจะทำให้ปุ่มนี้เนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้ เราเรียกว่า activate ปุ่มนะครับ activate ปุ่มหรือทำให้ปุ่มเนี่ยใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าอาจารย์เนี่ยนะครับก็จะ บังคับผู้ใช้ว่าเขาจะต้องกดปุ่มนี้ก่อนถึงจะกดปุ่มนี้ได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนคำสั่งนะครับ อาจารย์ก็จะไปที่หน้าต่าง Visual Basic Application นะครับ แล้วก็มันมีอยู่2วิธีนะครับวิธีที่1ก็คือวิธีการเขียนโค้ดนะครับวิธีที่2ก็คือวิธีการตั้งค่าของปุ่มเลยนะครับตั้งค่าของปุ่มเลยนะครับอาจารย์จะใช้วิธีที่2ก่อนนะครับเป็นการตั้งค่าของปุ่มนะครับ ลองดูนะฮะอ่ะอาจารย์ก็จะกดปุ่ม นะครับกดปุ่ม Show Result เพื่อให้มันโชว์ property ตรงนี้ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราไปกดปุ่ม categorize นะครับ categorize นะฮะ เสร็จแล้วให้ไปเลือกตรง behavior ที่มันเป็น enable นะครับ ที่เป็น enable นะครับ ตอนนี้มันเป็น true อยู่นะครับ เป็น true อยู่ มันเป็น true เนี่ย มันจะเป็นตัวเข้มก็คือสามารถกดได้ แต่ถ้าเราเลือกเป็น false นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นตัวจางนะครับ ซึ่งเป็นการทำแบบนี้เนี่ยทำให้ผู้ใช้ไม่สามารถที่จะกดปุ่มได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ สมมุติเราเซฟแล้วเราลองรันโปรแกรมดูนะครับ แล้วก็ลองรันโปรแกรมดูฟอร์มหนึ่งนะครับ ฟอร์มหนึ่งเห็นไหมครับ ผู้ใช้ไม่สามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะเป็นการปิดปุ่มเอาไว้ก่อนนะครับ ปิดปุ่มเอาไว้ก่อน คราวนี้เนี่ยพอเราใส่ตัวเลขลงไปแล้วเรากดเซฟเนี่ยนะครับแล้วเรากดเซฟเนี่ยเราก็จะเขียนคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งในการกดปุ่มเซฟนะครับ เป็นคำสั่งที่จะเปิดให้ปุ่มนี้เนี่ยมันทำงานได้นะครับเรามาดูวิธีการเขียนโค้ดนะครับในวิธีการเขียนโค้ด เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราก็จะเขียนโค้ดเนี่ยใส่ลงไปในปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม Save Data นะครับ ในปุ่ม Save Data นะครับ เขียนคำสั่งเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งคำสั่งนะครับ เพิ่มเข้าไปในอีกคำสั่ง ก็คือคำสั่งที่จะสั่งให้ปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้ครับคือปุ่ม CommandBotton 2 นะครับ เราก๊อปมาเลยครับ CommandBotton 2 นะครับนะครับ เขียนคำสั่งใน Save Data นะครับก๊อปมาวางเลยนะครับ CommandBotton 2 มีค่าเท่ากับอะไรครับ มีค่าเท่ากับ behavior นะครับ ที่เราเลือกเมื่อกี้ behavior คือ enable นะครับ ค่าเท่ากับ enable นะครับ enable หรือ enable นะครับ มีค่าเท่ากับนะฮะ มีค่าเท่ากับ ถ้าเราจะเปิด ตอนนี้มันปิดอยู่ ถ้าเราจะเปิดเราก็เลือก true นะครับ เลือก true T R U E true นะครับแค่นี้ครับ ปุ่ม show result นะครับ เรา run ปุ๊บเนี่ยปุ่ม show result เนี่ยมันจะถูกปิด เห็นไหมครับ ถูกปิด พอเราป้อนตัวเลขลงไปเสร็จปุ๊บ แล้วเรากด save data ปุ่ม show result เนี่ยก็จะถูกเปิดขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วทำให้เราสามารถที่จะกดเพื่อจะเข้าไปสู่ฟอร์มที่ 2 ได้นะครับ เข้าไปสู่ฟอร์มที่ 2 ได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการตั้งค่า enable นะครับ ตั้งค่า enable ของปุ่มนะครับ ให้เป็น false ก็คือปิดปุ่มเอาไว้ชั่วคราวนะครับ